อากาศติดลบ สามสิบแปด ที่อเมริกาใช้ชีวิตยังไง นักท่องเที่ยวส่วนใหญ่มักพูดว่าชอบหิมะเพราะหิมะมันสวย เออ ก็สวยจริงๆแหละ แต่แค่ปี สอง ปีแรกที่มาอยู่แค่นั้นแหละ พอหลังๆเนี่ยเริ่มเฉยๆแล้ว เพราะนอกจากความสวยแล้วมันเหนื่อยแล้วก็ทรมานมากกว่าเยอะ ก่อนจะออกจากบ้านได้แต่ละทีก็ต้องมานั่งขุดหิมะกันก่อนจ้า ยิ่งวันไหนอากาศหนาวมากๆเนี่ยแบตเตอรี่รถแข็งสตาร์ทไม่ติดเลยนะ ต้องมานั่ง jump start กับรถอีกคันนึงโหบอกเลยโคตรทรมาน และการขับรถตอนหิมะตกเนี่ยยากมาก ถนนมันก็จะลื่นๆ ทางก็จะมองไม่ค่อยเห็นแล้วอุบัติเหตุมันจะเกิดง่ายมาก วันไหนพายุหิมะเข้านะ อากาศมันจะหนาวมาก ทางการก็จะสั่งปิดโรงเรียนแล้วก็ร้านรวงต่างๆ ต้องอยู่แต่ในบ้านจ้า ทางเทศบาลเนี่ยเขาจะมีรถออกมาโกยหิมะให้นะคะ แล้วก็โรยเกลือเพื่อให้หิมะมันละลาย ที่บ้านเนี่ยไอต้องเปิดน้ำเบาๆไว้ตลอดเวลาด้วยนะคะ เพื่อไม่ให้น้ำมันกลายเป็นน้ำแข็ง แล้วผิวเราจะแห้งมาก มือจะแตกต้องคอยโบก hand cream ตลอดเวลาทุกครั้งที่ล้างมือเสร็จอะที่นี่เขาก็เลยชอบหน้าร้อนมากกว่าหน้าหนาวนั่นเอง มีใครเคยเจออากาศหนาวที่สุดในชีวิตกี่องศากันบ้างคะ มาคอมเมนต์คุยกันค่ะ ใครชอบคอนเทนต์เกี่ยวกับอเมริกาก็อย่าลืมกดติดตาม